คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 589จะน้อยกว่า7 2 3 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้า้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช้เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนเริ่มจากงวดวันที่16ตุลาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่1ตุลาคม2,564 8บวก8เป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก4เป็น22 22บวก9เป็น31ก็จะได้เลขดับ1เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16ตุลาคม2,564ออก3 8 1ไม่ตรงกับ8 ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่หนึ่งต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง7 8ได้เลขดับ1 1ก็ไม่ตรงกับ8ดับปากหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปากหลักหน่วยล่างงวดวันที่ 1- นึเมษายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16มีนาคม2567 7บวก7เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก9เป็น26 26บวก4เป็น30ก็จะได้เลขดับศูนย์ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่5บวกกัน2ครั้งบวกด้วยแถวที่82ครั้งและบวกด้วยแถวที่18ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปากหลักหน่วยล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ตุลาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1ตุลาคม2564 จ็บวก7เป็น14 14บวก8เป็น22 22บวก8เป็น30 30บวก9เป็น39ก็จะได้เลขดับ9เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16ตุลาคมสองพออก3ามแไม่ตรงกับ8ดับปากหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง78ได้เลขดับหนก็ไม่ตรงกับ8ดับปากหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปากหลักหน่วยล่างงวดวันที่หเมษายน2,567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดวันที่16มีนาคม2,567 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก4เป็น12ก็จะได้เลขดับ2ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่5บวกด้วยแถวที่6บวกด้วยแถวที่10และบวกด้วยแถวที่15ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับฝากหลักหน่วยล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่16ตุลาคม2,564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1ตุลาคม2,564 ห้บวกเเป็น12 12อบวกหเป็น13 13าบวกสเป็น16 16กบวกเเป็น25ก็จะได้เลขดับ5เลขท้าย2ตัวล่างงวดวันที่16ตุลาคมสองพออก3ามแไม่ตรงกับ8ดับปากหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่าง7-8ได้เลขดับ2 2งสอก็ไม่ตรงกับ8ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดวันที่1เมษายน2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ9บวก2เป็น11 11บเวกหเป็น17 17จบเวกหเป็น22 22ิบวกหเป็น23ก็จะได้เลขดับ3ถ้าชอบก็แคบหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขชุด16ประตู2ตัวบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด 0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแต่มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l ลน์ i อของผมนะครับ a 6 1 9 h l v r u มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR วอารคเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปตต่อไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุ็ลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดยรลย์ไอดีของผมนะครับ a d 8 1 2 c x w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน QR code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลกเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ